สวัสดีครับข้าและขอขอบคุณที่สละเวลาชมการนำเสนอครั้งนี้ เราเป็นบริษัท Splatsh Agency ซึ่งเชี่ยวชาญด้านการสื่อสารเชิงเขตพื้นที่บริการคอนเสิร์ตและการพัฒนาคู่มือท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ เราได้เปิดตัวโครงการที่มุ่งเน้นการเน้นย้ำเมืองในพื้นที่ของคุณ การสร้างคู่มือท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่ทันสมัยออกแบบมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงเมืองของคุณจุดสนใจของคุณรวมถึงธุรกิจท้องถิ่น ช่างฝีมือและบริษัทต่างๆ คู่มือนี้ให้ใช้ฟรีโดยสมบูรณ์สำหรับเทศบาล ทีมงานของเราเป็นผู้ดูแลการออกแบบการจัดวางการรวบรวมข้อมูลและการแจกจ่ายในรูปแบบดิจิทัล และถ้าคุณต้องการก็สามารถผลิตฉบับพิมพ์ได้เช่นกัน เป้าหมายของเราไม่ใช่การทดแทนวัสดุเดิมของคุณแต่เพื่อเสริม ด้วยเครื่องมือที่เป็นภาพมากขึ้น ทันสมัย และแพร่หลายแก่ผู้เยี่ยมชม ผู้อยู่อาศัยใหม่ และมืออาชีพที่กำลังค้นพบหรือสร้างตัวในชุมชนของคุณ โครงการนี้ยังสอดคล้องกับแนวทางที่กว้างขึ้น การพัฒนาบริษัทของเราในพื้นที่และการสร้างงานท้องถิ่น สำหรับแต่ละพื้นที่ที่เราสร้างไกด์เราจะรับสมัคร และฝึกอบรมผู้ร่วมงานในท้องถิ่น เพื่อการสำรวจการรวบรวมข้อมูลและการติดตามพันธมิตรทางเศรษฐกิจ เป็นวิธีการกระตุ้นพลวัตในท้องถิ่น พร้อมกับเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการปรากฏตัวในภูมิภาคของเรา เพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อหาที่สะท้อนถึงชุมชนของคุณอย่างถูกต้อง เราจะต้องการเพียงสามองค์ประกอบ ข้อความแนะนำสั้นๆเกี่ยวกับเมือง พร้อมภาพถ่ายทางการไม่กี่ภาพ รายการธุรกิจหรือซัพพลายเออร์ในพื้นที่ที่คุณต้องการเน้น หรือที่เราควรติดต่อเป็นลำดับความสำคัญ และถ้าเป็นไปได้จดหมายสนับสนุนสั้นๆจากเทศบาล เพื่อเสนอโปรเจกต์อย่างเป็นทางการและน่าเชื่อถือให้กับบริษัทในภาคส่วน ด้วยความร่วมมือของคุณเราสามารถสร้างการสนับสนุนที่เป็นประโยชน์คุ้มค่าและแท้จริง ที่เป็นประโยชน์ต่อความน่าดึงดูดใจและเศรษฐกิจของพื้นที่ของคุณ หากโครงการนี้สอดคล้องกับลำดับความสำคัญด้านการสื่อสารของคุณเรายินดีที่จะจัดการประชุมสั้นๆ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์หรือโดยตรงที่ศาลากลางเพื่อแสดงตัวอย่างและหารือเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไป ขอขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณและเราหวังว่าจะได้ร่วมงานกับเทศบาลของคุณ